สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนาทิพย์อุตอ่อนครับป หกทับสามเลขที่สิบเจ็ดครับวันนี้ผมจะมาทำวิธีการปลูกผักบุ้งนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมคือผักบุ้งครับ ดินครับ ใยฝังคอครับ ตะกร้าครับ กระบะครับ สเปรย์ฉีดน้ำครับ หัวแรงครับ คัตเตอร์ครับ ขวดพลาสติกครับ วันนี้เราก็จะมาทำสองวิธีครับ อย่างแรกก็ใช้ ดินครับแล้วก็ ใยฝังคอครับ เริ่มต้นเราก็จะใช้ขวดพลาสติกนะครับใช้คัตเตอร์ในการตัดให้ครึ่งหนึ่งครับ ใช้คัตเตอร์ตัดขวดแบ่งครึ่งนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็จะเอาขวดที่มีฝาตรงนี้ มาเจาะครับ ใช้ หัวแรงมาเจาะรอบๆอันนี้นะครับ หลังจากที่เรา ตัดครึ่งอันนี้เสร็จแล้วให้เราเอาดินมาใส่ในขวดนี้นะครับที่มีฝาครับ จากนั้นเราก็จะดินมาใส่ในนี้นะครับ
A few moments later.
หลังจากนั้นเราก็จะเอา อันขวดครึ่งอันนี้มาใส่น้ำนะครับ ไปเอาน้ำมาใส่ดิ หลังจากนั้นเราก็จะเอา ขวดนี้ มาใส่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ด มาใส่ในดินนะครับ ใส่ไง ตามด้วยเอาดินโปะหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใช้ฟ็อกซี่ที่เตรียมมาฉีดไปหน่อยๆครับ รอเวลาสิบวัน ระหว่างรอก็ให้เอาไปใต้ไปปลูกใต้ร่มครับแล้วก็พรมน้ำทุกวันนะครับ เรามาเริ่มกันที่วิธีที่สองกันเลยนะครับ สองข้อที่เพิ่งตัดมานะครับ ให้มาใส่ลงในตะกร้าที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะเอาฟองน้ำมาจุ่มนะ ที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดที่เราเตรียมไว้ มาโรยลงบนสังเคราะห์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรอสิบวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกสิบวันเราจะมาดูผลกันนะคะว่า ผักบุ้งที่เราปลูกไว้จะเป็นยังไงนะครับ